สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของเพื่อนสมาชิก ในเช้านี้นะครับผมก็ลองมาไล่เรียงดูเนี่ยน่าจะมีหัวข้อนะครับก็คือเรื่องของอาวุธปืนยาว เนื่องจากว่าประมาณสักสามวันที่แล้วเนี่ยผมทำเป็น สิบ อันดับอาวุธปืนสั้นในดวงใจนะครับของผม แล้วก็ลองให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองเลือกดูนะครับว่าถ้าเป็นตัวเพื่อนสมาชิกเองเนี่ยจะเลือกอย่างไรนะครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะเป็นใน part ของปืนยาวบ้างนะ ปืนยาวนะครับที่นำออกมาเนี่ยอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดกระบอก จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดแปดกระบอกนะครับแต่ว่าตัวที่ซ้ำก็คือตัว Commando แปดจุดหก นะเจ้าตัวเนี้ยซ้ำนะครับก็เลยหยิบมาเพียงแค่กระบอกเดียว นะทีนี้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกลองดูนะครับในบรรดาปืนที่มีอยู่ตรงหน้านี้เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับมีอะไรบ้างนะ ทุกกระบอกนี้ตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับ กระบอกที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัว เดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะครับกระบอกนี้ นะลำกล้องยาว สิบหก นิ้วกระบอกที่หนึ่งนะครับตัวที่สองก็คือตัว Rock Island จี สองสอง นะตัวนี้ครับใส่ชุดแต่งตัว cover นะครับของตัว สิบทับสองสอง เนี่ยเข้าไปนะตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ Commando แปดจุดหก นี่กระบอกนี้นะครับเป็นปืนลูกซอง pump action นะ กระบอกต่อมานะครับกระบอกที่สี่ก็คือเป็นปืนลูกเลื่อนนะครับเป็นปืนยาวลูกกด นะแบบบรรจุแมกกาซีนสิบนัดนะครับยี่ห้อ Armscor เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อย นะกระบอกนี้นะครับ ต่อมา กระบอกที่ห้า ขยับมาต่อนะครับก็คือตัวนี้ตัวที่ห้าก็คือตัว Henry Golden Boy นะครับเป็นแบบคานเหวี่ยง ใช้ลูกเนี่ยขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับบรรจุได้ในหลอดเนี่ยสิบหกนัด นะเป็นตัวที่ห้า ตัวที่หกนะครับก็คือเป็นลูกซองปั๊ม ยี่ห้อ Hatsan นะรุ่น Escort M Guard นะครับปั๊มห้านัด นี่ แล้วก็ตัวที่เจ็ดนะครับที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือตัวนี้ เดี่ยวหักลำใบคานนี่นะครับ ลูกซองเดี่ยวหักลำใบคาน ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดกระบอกนะไล่เรียงไปตามที่ได้กล่าวไปนะครับเมื่อตอนต้นเพื่อนสมาชิกลองเลือกดูในใจนะครับว่าถ้าอยากจะได้เป็นสักสามอันดับแรก ของเพื่อนสมาชิกเนี่ยคือกระบอกไหนบ้าง นะคือกระบอกไหนบ้างนะครับ ใบคานฮัสซัน เฮนรี่อาร์สกอยพันสี่ร้อย คอมมานโด แปดจุดหก แล้วก็ลูกกดนะครับ Rock Island จี สองสอง แล้วก็ลูกซองนะครับกึ่งอัตโนมัติ เดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวกลุ่มของปืนยาวนะครับที่มีอยู่ ทีนี้ถ้าถามผมนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะมีความชอบที่เรียกว่าใกล้เคียงกัน ในการยิงในการใช้งานเนี่ยก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน นะต้องพูดอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าพอรับปืนมาเนี่ยผมก็จะใช้ปืนกระบอกนั้นทำคลิปทดสอบแล้วก็เอาเข้าไปยิงเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณหนึ่ง แต่ก็จะมีบางกระบอกนะครับที่เรียกว่าออกสนามกับผมเนี่ยบ่อยมาก นะทั้งที่ทำคลิปแล้วก็ไม่ทำคลิป เดี๋ยวผมจะเลือกมาสามกระบอกนะครับสำหรับตัวผมเองนะว่าคือกระบอกไหนหนึ่งในสามนะครับได้แก่ปืนกระบอกนี้ ที่ออกบ่อยที่สุดนะครับของผมก็คือ Armscor เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อย นะออกสนามบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อยๆยิง เน้นยิงปานีตทีละนัด นะยิงนัดหนึ่งก็มาจัดศูนย์นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของกลุ่มกระสุน คือชอบนะครับในระบบลูกเลื่อนนะนำเขาออกมายิงเนี่ยบ่อยมากนะครับ ติดหนึ่งในสามเลยกระบอกนี้ กระบอกที่สองนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยน่าจะเดาใจผมได้ ตัวที่ชอบมากๆนะครับของปืนยาวเนี่ยก็คือ นี่เลย Commando แปดจุดหก เพราะว่าชอบในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็ใช้ในการทำคลิปเนี่ยค่อนข้างบ่อย และออกไปยิงนะครับ ก็คือมันค่อนข้างที่จะสะดวกในการที่จะนำพาปืนไปที่สนามยิงปืน เพราะว่าผมเนี่ยชอบที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกไปที่สนาม ดังนั้นนะครับผมก็จะเอาปืนกระบอกนี้ ถอดพานท้ายนะครับ แล้วก็ใส่เป้เนี่ยไปได้เลย ก็เลยชอบนะครับที่จะนำพาเข้าไปยิงนะ เป็นกระบอกที่สองนะครับ อีกหนึ่งกระบอก นะ อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ที่ผมเนี่ยมีความชื่นชอบมากๆเลย นะ ก็คือเจ้า ตัวนี้ครับ Henry Golden Boy ชอบในเรื่องของความสวยงามนะครับ แล้วก็ในการยิง ก็ถือว่าเป็นสามอันดับปืนยาวในดวงใจของผมนะครับ ที่รู้สึกว่าถ้าจะให้เลือกนะสามตัวนี้มักจะเดินทางไปที่สนามยิงปืนกับผมเนี่ยค่อนข้างบ่อย นะ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวเฮนรี่เนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะยิงเขาบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บเพื่อเป็นการสะสมเนี่ยซะมากกว่า แต่เวลายิงแล้วเนี่ยมันก็ติดใจนะครับ ในเรื่องของการเหวี่ยงยิงง่าย แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยสูงมากๆ ตัวที่เหลืออีกสี่ตัวเนี่ยก็ชอบนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เอาเขาเอาไปยิงบ่อยสักเท่าไหร่ นะ ตัวที่รับมาแล้วมีความรู้สึกว่ากุ้มใจที่สุด ของตัวผมนะ ก็คือปืนกระบอกนี้ครับ ที่รับมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห มันค่อนข้างที่จะหนักใจมากเลยก็คือตัวนี้ เดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะเจ้าตัวนี้ครับ เหตุผลที่ผมบอกว่ามีความหนักใจเนี่ย เนื่องจากว่าตอนที่รับปืนมาใหม่ๆนะครับ ไอ้เจ้าปืนกระบอกเนี่ย มันยิงแล้วค่อนข้างติดขัด นะ เรียกว่าโอ้โหติดติดจริงๆนะครับ ยิงทีดึงทีก็ต้องหาวิธีการแล้วก็แนวทางในการแก้ไขนะ ก็ปรับแต่งเนี่ยไปหลายจุด นะ แต่ในล็อตใหม่ๆนะครับ ที่เอาเข้ามาของร้านปืนนะครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้าตัว เดย่า เอ็ม เค สิบสอง เนี่ยเขาก็ทำการปรับปรุง ซึ่งสามารถที่จะยิงลูกกระสุนนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยเรียกว่าหลากหลายยี่ห้อ ไม่มีการติดขัดแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ในล็อตใหม่ๆนะครับ แต่เผอิญว่าล็อตที่ผมรับมาเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยติดขัดเยอะมาก ก็เลยอาจจะมีความกลุ้มใจนิดนึงตอนที่รับมาใหม่ๆ แต่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วนะครับ ยิงราบรื่นดี นะ ส่วนตัวนี้นะครับ Rock Island จี สองสอง นะก็คือเป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับที่ซื้อมา แต่ว่าเอามาแต่งนะครับก็คือใส่ชุดแต่งเข้าไป หลายคนถามนะครับว่าชุดแต่งเนี่ยเอามาจากไหน ก็จะให้ข้อมูลนะครับว่าชุดแต่งนี้มาจากร้าน Outdoor Vision นะครับซึ่งทางร้านก็พูดคุยกับผมดี ทีแรกผมก็มีความลังเลนะครับว่าเอ้ยไอชุดแต่งเนี่ยมันเป็นของ Ruger สิบทับสองสองเนี่ยมันจะเอามาลงกับตัว Rock Island ตัวนี้ได้หรือเปล่า ก็มีความลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยก็อยากลองนะครับยังไงก็ขอลองสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เอามาปรากฏว่าก็ต้องมีการปรับแต่งนะครับในจุดที่ลงล็อกเนี่ยประมาณสัก สามสี่ จุดนะครับซึ่งไม่ได้ยากมาก สุดท้ายก็ลงไปได้นะราคาก็ สี่ห้าพัน บาทนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับที่เป็นชุดแต่งนี้ก็คือจะประกอบด้วยพานท้าย นะกิ๊บปืน แล้วก็ตัวโครงปืน แล้วก็ชุด handguard นะครับด้านหน้านี้นะซึ่งจะเป็นโพลิเมอร์นะครับทั้งหมดเลย นะก็ให้ความสวยงามดีนะครับ ส่วนตัวกล้องนะครับตัว magazine ขาทรายเนี่ยก็ซื้อติดขึ้นมาเอง นะไอ้เจ้าตัว magazine นะครับผมชอบก็คือว่า มันเป็นแม็กของ บี บี กัน เดิมๆก็คือใช้แม็กของ Ruger สิบทับสองสองนะครับเป็นแม็กโรตารี่แล้วก็แม็กยาวสิบนัด นะทีนี้ผมก็ไปซื้อแม็กกล้วยหอมมานะครับยี่สิบห้านัด ปรากฏว่าใส่เนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับตัวทรงปืนสักเท่าไหร่ นะไม่เข้าเลยนะครับ ก็เลยไปเอาแม็ก บี บี กันเนี่ยแล้วก็จับไอ้เจ้าตัวแม็กของ Ruger เนี่ยยัดเข้าไปในนี้ ปรากฏว่าก็ใช้งานได้ นะอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับอีกสองตัวที่ไม่ได้พูดถึง นะก็คือตัว นี้ Hatsan Escort Amguard นะครับเป็นปืนลูกซองกระบอกแรกของผมนะก็มีความประทับใจนะครับในการยิง เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกขยาดกับการยิงปืนลูกซอง นะฮะประทับใจในแง่นั้นนะครับ ก็คือรู้สึกโอ้โหทำไมยิงแล้วมันเจ็บจัง นะอันนี้คือกระบอกแรกเลยนะครับที่ผมใช้ ในการฝึกยิงปืนลูกซอง ประมาณสักหนึ่งครั้งสองครั้งครั้งที่สามเนี่ยเริ่มโอเคแล้วเริ่มได้ แต่ก็ยังรู้สึกว่ากลัวและขยาดอยู่นะไอ้ความกลัวความขยาดเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยไปซื้อนะครับตัวนี้มานะ นี่ฮะ เป็นยางรองพานท้ายนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะก็ถือว่าช่วยได้นะครับ ดังนั้นก็แนะนำนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครที่ยิงปืนลูกซองใหม่ๆเนี่ยแล้วอาจจะไม่ได้บ่อยสักเท่าไหร่ ลองนะครับ ซื้อยางตัวนี้มาใช้ดู ราคาหลักร้อยนะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada เนี่ยก็ประมาณสักร้อยกว่าบาท นะเจ้ายางตัวนี้ฮะช่วยได้นะครับซับแรง recoil ได้ดี นะ ปัจจุบันนี้ก็ยิงนะครับ แต่ก็น้อยหน่อยนะเจ้าตัว Hatsan Escort Amguard นะครับตัวนี้ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวเดี่ยวหักลำใบคานนะจริงๆเนี่ยเป็นตัวที่ผมมาชอบมากๆนะครับ ถ้าจะให้พูดอีกหนึ่งตัว ที่ชอบก็คือตัวนี้นะเพราะว่ายิงแล้วเนี่ยชอบนะครับอารมณ์ตอนที่มันดีดปลอกผมเนี่ยติดมาจากปืนไทยประดิษฐ์หักลำนะครับลูกซองเบอร์สองตอนยิงจบแล้วหักลำเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะครับผมชอบนะก็เลยไปจัดนะครับตัวหักลำใบคานมานี่นะครับตัวนี้ นะให้อารมณ์เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับยิงเมื่อไหร่ก็ชอบเมื่อนั้นนะครับตัวหักลำใบคาน ก็จะเป็นนะครับเรื่องราวของปืนยาวทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะณเวลานี้ก็มีอยู่จำนวนทั้งหมดเนี่ยแปดกระบอก นะครับก็คือจะมีตัวคอมมานโดเนี่ย สองกระบอกเลย ไอ้เจ้าคอมมานโดแปดจุดหกเนี่ยถือว่าเป็นปืนยาวเพียงแค่ยี่ห้อเดียวที่ผมเนี่ยซื้อซ้ำต้องบอกว่าซื้อซ้ำกันเนี่ยถึงสองกระบอกนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็เป็นการพูดคุยเล่าเรื่องกันนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของปืนยาวนะที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้นะก็พูดคุยพิมพ์คอมเมนต์กันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ